เดี๋ยวมันสิยากเติมศูนย์ปั๊บ
นมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเจริญพร เป็นจังได๋งวดบ่หัน พากันหมานได้บ่
หมานมัดทีมครับปูงวดบางนึงนี่
โอ้
คักคักเนาะปูวงไห้ตัวเดียวแดงจึ้งครึ่ง
เออ
แดงจึ้งครึ่งเลย250
ทั้งมันไปเข้ากับอันงวดก่อนของเราดิก็ได้ตามไป
ครับ งวดก้อนให้802ระวัง0สิเป็น 1ออก812แต่ว่า
แม่น
งวด812กับมีหอดผู้ถือ3ตัวตรงนะครับผู้เพิ่นเอาเป็นเนาะ
เนี่ย มีผู้ถืออยู่
ครับแต่ว่างวดบางนึงล่าสุดปูวงให้250เลขอันที่ว่าปูฝันเนาะปูเนาะ250นี่มันบ่ครับ
เออเป็นเลขนิมิต
เลขนิมิต
ไปเอานำเพิ่นน่ะแต่ว่าหันมันบ่แม่นเลขตัวเห็น บ่แม่นเลขตัวไปเอา
ครับ
คือปู่บอกความซื่อคือปู่ไปจุดธูปขอแต่มันบ่แม่นเลขธูปมันเห็นเอง เลขตัวเลขขึ้นมาเองเป็นเลขนิมิตขึ้นมาเอง
ครับ
มาหัน250นี่ แดงเลยขึ้นมาแดงครึ่ง250หลด
โอ้ยบอกมาตอนนี้ก็ยังขนลุกหยาบๆอยู่
จังว่า มี FC ผู้แรกก็ว่าโอ้ยปู่บ่ได้ตัดว่า
ไม่ได้ตัด
เสียดายเสียดายว่าโทรมาให้เพื่อนนี่
เลขตัวเดียวเนาะแค่สี่สิบตัด
บอกว่าแมนเลขปูนี่ถ้าเป็นเลขที่ปูฝันถ้าเป็นเลขที่ปู นิมิตเห็นนี่ ต้องติดตามไว้เลยติดตามไว้เลย มันจะได้ 3 ตัวก็ต้องตัดบ้าง
เขาติดตามอยู่
แม่น
เนาะครับเพราะว่ามันมั่นใจบ่ได้ที่ว่ามันจะมาตรงๆ3ตัว นะเพราะต้องปลอดภัยไปก่อน ครับ จังว่า ถ้าปูตะโดนแล้วเลยนี่ปูโอ้ยปันไดเนาะปูสิได้แนวทางซั่นนี่
มัน ก็บ่มั่นใจมันบ่ทันได้นั่งมาก็มาได้มาได้เลขเมื่อคืนก็มานั่งสมาธิ เลขมาตัวเดียวยังว่าจะบอก FC จังได๋จังว่า
เพิ่งเห็นเมื่อคืนนี่มันบ่ปู
เห็นเมื่อคืน นั่งสมาธิแล้วเข้าสมาธิต่อหน้าพระประธานเบิ่งก็ เข้าไปแล้วเห็นแตะเลขหก เห็นแล้วก็ มันก็ออกมาซื่อๆก็เด้งออกจากสมาธิออกมาซื่อๆว่าเห็นเลขตัวเดียวเนาะเขาไปใหม่ก็น่าว่ะ นั่งสมาธิเข้าไปอีก สมาธิเข้าไป พอเข้าไปก็ เห็นเลขตัวเก่า มันก็ออกมาคือเก่าอีก
สองรอบกับสองรอบ
คือสมาธิก็ออกมาขึ้นมาเป็นปกติ
ครับ
ออกจากสมาบัติ ออกจากญาณออกมา พอเขามาอีก เขาที่สามมันก็น่าว่าเป็นยังไงเนาะจมที่อยากจมมันก็เห็นเลขตัวเดียวเนาะว่ะ เป็นยังไงเนาะนี่ว่ะ ออกแห้งออกคนเขาส่งออกจนหงายหลังน่ะ
ออกสมาธิน่ะไงหลังตึมบุญน่ะ
ตอนเขาส่งก็ยังว่า แปลคือกันนี่มันก็เป็นสีแดง
อืม
เอองานกูก็สิยินว่า หัวก็เป็นสีเนาะว่ะ ว่าเลขตัวเดียวเองว่ากูมองอะไรจนหงายหลัง <laughs> ไม่เศร้า
อ๋อ
แปลก
ครับ เคยเป็นแบบนี้บ่ปู่เคยเป็นลักษณะนี้บ่ครับ
บอก
บ่เคยเลยติ
เคยเป็นแต่ตะกี้ตั้งแต่ ก่อนมาบวช ใหม่ๆตั้งแต่บ่ทัน ฮู้ วิธีนั่งสมาธิบ่ทันเข้าวิธีฝึกสมาธินำเพิ่น ตอนนั้นเคยเป็นอยู่แต่ว่ามันว่าฝันเห็นเลขเด้
ครับ
คือเป็นแบบนั่งสมาธิแล้วเข้าบ่ได้มันออกมาเด้งออกมาจังซี่
เข้าสมาธิบ่ได้
เข้าไป พวกเข้าไปเพราะมันสิเข้าฌานเข้าสมาธิมันสิเด้งออกมาเลยสิเด้ง สมมติปิดไฟฟ้าแล้วว่าง่ายๆสมมติปิดปลั๊กไฟมันสิเด้งปึ๊ดตัดออกมาโลดมันเด้งสิ
ครับ เพราะแต่ว่าสิเข้านี่เด้งออกมาเลยเพราะสิเข้าเด้งออกมาอยู่จังซั่น
มันเด้งออกมาเลย นั่งอยู่มันก็ตีนตั้มไปมามันหงายหลังเลย
เอ้า
มันก็แปลกอยู่ผู้แปลกของให้จังซี่
ครับ
แต่ว่ามานั่งขึ้นก็มาเอาเนี่ยแล้ว เห็นเข้าไปเท่าใดเห็นแต่เลขหกเห็นแต่เลขหก
ครับ
โอ้ย ญาติโยมเป็นจังได๋เนาะนี่ว่า
อืม โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้เนาะคือ
ปู่ว่ามันก็ยังงวดบางหันนั่น
มาตัวเดียวจังซี่ฮึ
ก็เห็นแต่เลขหกเนี่ยนี่บอก66ต้องไข่หลอกงวดก่อนว่าซั่นเนาะ
อ๋อ
บ่เป็นจังซี่เนาะว่าซั่นเนาะ
บ้าเว้าความแม่นหรือว่าเพิ่นสิมาให้อีกมื้อรุ่นบ่หือปู่หือจั่งใด
แต่จังว่าปู่ก็ว่าอยู่ปู่ก็หาลองมืออยู่ หรือมันจะให้เท่านี้บ่จังว่า
มาแต่เก่าผมเคยคันแม่นได้เลขตัวเดียวปุ๊บจังซี่นี่ จับศูนย์ใส่ปะแป๊บโลดดิปู่เคยเฮ็ดหวา
ปู่คิดว่าซั่นนะ ปู่ว่าต้องบ่มีตัวอื่นใส่มันเอาศูนย์ใส่นั่นตัว คิดว่าคือจังซี่ล่ะ
โอ้ปู่ก็คิดคือกันแม่นบ่ครับ
คิดคือกัน คิดว่ามันบ่มีมันเอาศูนย์นี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่ามาสังเกตเบิ่ง เพิ่นบ่อยากให้เขาไปยิงหมายความว่าคือยังมันศูนย์แล้วนี่ล่ะ
ครับ
ปู่ว่า มันเป็นศูนย์บ่ว่าซั่นน่ะ นั่งออกมานั่งยามมื้อเช้ามานั่งอีก บ่เห็น แสดงว่า เพิ่นให้ทำนี่ก่อนบ่ ปู่มานั่งคิดแต่ว่าซั่นก็เป็นเลข10นี่เอ้ย60นี่ล่ะว่า
ครับ
ตัวหนึ่งคือศูนย์นี่ล่ะว่าซั่นเนาะตัวหนึ่งเป็น6กันเนาะเนี่ย กาไว้ในใจเนี่ย แต่ว่าเอ้าจะลองให้ญาติโยมไปพิจารณาเบิ่งเด้อว่า ปู่ว่าจังซี่ล่ะ
ครับ แล้วคันสิจับให้ปู่ก็สิว่าจับศูนย์ใส่นี่ล่ะแม่นบ่ครับปู่
มันจับให้ คันผู้ใดมีตัวดีตัวเด่นก็ เด็ดๆนั่นๆมาลองจับใส่เบิ่งของปู่นี่ ปู่ให้เอาไปวิ่งเลย
ครับ
เอาไปวิ่งเลย
จับมาใส่กันกับหกเลย
คือว่าบ่ค่อยพลาดนะคันใดตัวเดียวมาบ่ค่อยพลาด
ถ้าได้เลขตัวเดียวมาบ่เคยพลาด
แม่นอยู่
โอ้ยวิ่งโลดแล้วสั่นครับปู่
เท่านั้นก็วิ่งใส่โลดล่ะ
แต่ว่าพูดถึง หลักหน่วยเส้นน้อยก็คักเติบอยู่ดิถ้าเอาไปจับใส่
คักอยู่เด้อ เข้ากันอยู่นี่
แม่นบ่
ก็ได้
ครับ
เอาไปลองมึง
ลองเบิ่งก่อนนะปู่เนาะเพราะว่ามันก็เลยอีกหลายมื้อหลายเว้นอยู่ดอก
มันก็ยังหลายมือลองเสี่ยงมึงก็ได้บ่ได้เสี่ยงท้ายเสี่ยง
ครับ
ถ้ามันนิมิตฝันว่าแม่นใช่ก็ลองไปจับเบิ่งถ้ามากก็หาหยิบสลากไว้ หยิบสลาก กินแบ่งรัฐบาลไว้ผู้ละใบละใบไป
ครับ
ผู้ละชุดอะไรยังไป
บาดนี้ปู่ครับ อันนี้เป็นเลขเห็นในสมาธิเนาะเลข 6 เห็นเลข6ตัวเดียวถ้าจับปูว่าจับ0ใส่เป็น 0660 ในส่วนความฝันบัดนี้ตั้งแต่ตองวดมานี่ท่านฝันจากเถื่อไปครับปู่
นี่มาถึง แม่น จับขึ้นไป แม่น มันบ่ทันได้ฝันเอียง
บอกท่านในฝันเลยเห็นบ่ครับ
ต้อง ฝัน มันจะต้องว่าแม่นแต่เก่าขึ้นต้องว่ามันสิฝันนิดหน่อย มันกับข่ายกับข้ามันบ่เป็นฝันหรอกกูว่า เด็กตัวนี้มันเป็นเด็ก มันก็บ่มั่นใจแล้วเนี่ยฝันนี่ปู่ บ่ค่อยมั่นใจปานใด
ครับ
คือบางอันผู้ฝันเห็นผู้ตีเป็นตีนเนี่ย ฝันเห็นแมวออกลูก
ครับ
ผู้ตีเป็นหนึ่งหาผู้คุ้มซื้อลอตเตอรี่ใกล้อยู่มันไปเข้า615อยู่ใบหนึ่ง
อืม
เขามาขายหันในแผงลอตเตอรี่มี151เอาเบิด
ครับ
บัดตัวมันถือใบเดียวพอ
<laughs>
ชุดสองใบสามใบมันสู้นั่นมันบ่ถือ
อ๋อ ปูว่าถ้าที่แม่นๆขึ้นมานี่เลขที่ว่าขึ้นมาในนิมิตหรือว่าเลขนิมิตเห็นนี่
มันขึ้นมาในเม็ดนี่ก็แน่นี่เป็นตัวเลขเนี่ยส่วนมากบ่พลาด
บ่พลาด
บ่พลาดพลาดยากเลยถ้ามีสามตัวเองแค่ต้องมาสองเลยเป็นสี่รถ
พลาดยากติครับ โอ้งวดนั่นที่เป็น91917บ่คืองวดนี้เขา91ไหม916หรือ917 ไอ้นั่นก็เลขขึ้นมาในนิมิตบ่ครับปู
แม่น เลขขึ้นมาให้กันนั่นแหละ
เน้นเก่าเน้นหนึ่งเก่า
19
ครับเน้น19มือช่วงโค้งสุดท้ายเน้น 1991
นั่นแหละ
มันคักตัวหันก็ได้
นั่นแหละ
นะครับโอ้อันนั้นก็
นี่คือกันเป็นจังซี่ล่ะ
เป็นเลขนิมิตคือกัน
แต่ว่าปู่ จังบ่ตัดสินใจว่ามันขันเลขมันขันมันนั่งเห็นนี่ พลาดยากนะพลาดขันออกตัวนึงมาสองมาคู่หรอก
ครับ
พวกเรียนคู่นี่แยกเป็นคู่ได้นะ
เอา ก็แซมกับสิจับ0660ให้ FC เพิ่นก่อนเนาะ
ค่ะ
เอาตัวนี้มาเบิ่งก่อน
ครับเดี๋ยว
ให้เพิ่นจับลอตเตอรี่ไว้
ครับ วิ่ง 6 ได้บ่ครับปูวิ่ง 6รถเนาะ
มันก็บ่แน่ ฮะ
วิ่ง 6เนาะ
วิ่งหกเลย
จับคู่06นี่ก็จ้ะ
วิ่งหก
วิ่งหก
บ่แน่ได้ไงบดีมาหกบนหกล่างไม่ว่าเป็นได้มันนั่งเห็นหลายเทื่อบ่
มีโอกาสมาบนมาล่างมันบ่ครับปู
มีโอกาส มีโอกาสก็เน้นบนเน้นล่างไป
มันเป็นไปได้แล้วครับเพราะว่างวดที่ผ่านมามันก็เบิ้ล 66เนาะ
มันเป็นยังไง ขันมีสามตัวมาใส่มันหยิบขึ้นมาหลุมข้างบนได้
ครับ
ลอง
เอาสิ
พูดถึงเลข6นี่มา2งวดติดแต่ที่ครับ มาล่าง2 งวดติดเลข6จาก46แม่นบ่46แล้วก็มา66งวดนี้สิบ่แล่นขึ้นบนพวซะบ่เนาะ
มันเป็นอย่างหรอก จังว่าปู่ว่ามีสิทธิ์จังว่าปู่ว่ามีสิทธิ์มาบนมาลางได้
ครับ
มีสิทธิ์มาทั้งบนทั้งล่างได้ เพราะมันเห็นแน่นี่นะ
ครับ
ปู่คิดว่ามีสิทธิ์มาบนมาลางได้ไง
เอาถ้าสั้นก็เดี๋ยวก็เอาซ้ำนี่ FC เป็นพิจารณาก่อนนะครับแนวทาง ปู่บุญเลข นิมิตเห็นในสมาธิ นะครับ6
อย่าลืมเด้อสูตรเก่าเด้อ6กับ9 ตัวเดียวกันเด้อ
นะครับ 6 กับ 9 ระวัง6กับ9 อ๋อ
ระวังไว้นะ เนี่ยมันเป็นตัวเดียวแล้วเดี๋ยวมันจะแบบ
นะครับ
กันไว้นะ
ครับ
กัน6กลับหัวขึ้นเป็น9ไว้นะ
เม็ดเดียวคือเลข6เป็นตัวที่เห็นในสมาธิ นะครับเข่า2รอบ3รอบก็เห็นแต่เลขตัวเดียวครับ ปูว่า ถ้าสิจับคู่ก็คือจับ0ใส่แต่ว่าให้ระวังเลข6กับเลข9นะครับเลข6กับเลข9ถ้ากลับหัวปั๊บเนี่ยมันจะเป็น9ทันที
แม่น
ครับผม
ให้กันตัวนี้ละ
ครับเอานี่คือเบื้องต้นต่องวดนะครับเดี๋ยวจังไหนคิดว่า ก็คือสิมี ความเคลื่อนไหวต่อไปอยู่ดอกเดี๋ยวถ้าเกิดว่า กสิไล่มือเติมเนาะเฮากสิไปวัดป่า
ค่ะ
ครับพอดีมื้อนี้ปูมา
พอดี
อาจารย์นัดวันจันทร์จ้ะ
นั่นจันทร์แม่นบ่ครับวันจันทร์มื้อนี้วันศุกร์
มันสุก
นะครับมื้อนี้วันศุกร์
ผู้ดีหลังวันพระ
ครับ
พอดีหลังวันพระพอดี
ครับอาจสิมีความเคลื่อนไหวเนาะเอากระชั้นมื้อนี้ก็
มันมา
สิรบกวนปูซ้ำนี่ครับปูครับครับขอบคุณปูหลายๆครับผม
จะได้ว่าจะได้พอโชคมาเด้อ